อันนี้นะครับเราจะบอกว่า อธิบายว่าเวลาที่ตัดเล็บให้กับน้องแมวนะ เราตัดถึงไหนได้นะครับ เราเห็นส่วนโค้งไหมตรงนี้นะ เราจะไม่ตัดลึกถึงส่วนโค้งสุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นสีชมพู ตรงนี้จะเป็นหลอดเลือดนะครับ ที่เล็บของน้อง ถ้าเราตัดถึงสีชมพูเนี่ย มันจะทำให้เลือดไหลนะ เราก็จะตัดแค่ส่วนปลายนะครับ แค่นี้ก็พอเห็นไหมเนี่ยถึงประมาณโค้งพอดีนะ เราจะไม่ตัดลึกเข้ามาตรงถึงส่วนสีชมพูนะ ไม่งั้น เลือดมันจะไหลนะครับ ถ้าเราตัดแล้วเลือดไหลทำยังไง สมมุติว่าตัดแล้วเลือดไหลเราก็ต้องใช้นิ้วอุดไว้อย่างนี้นะครับ สักประมาณ 3-5 นาทีเลือดก็จะหยุดไหลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นที่ร้านนะเราจะมีผงห้ามเลือดอยู่ ใช้ในการป้ายเล็บที่เลือดไหลนะครับ เลือดก็จะหยุดไหลนะ เป็นผงห้ามเลือดนะครับ ก็จะตัดเล็บให้น้อง ควรจะตัดเล็บให้น้องสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้เล็บน้องแหลมคมนะ ไม่งั้นเวลาที่เล่นกันแล้วเนี่ย น้องอาจจะพลาดกางเล็บใส่เจ้าของได้นะครับ หรือว่าไปฝนใส่โซฟา หนังอะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้โซฟามีรอย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดถูให้น้องด้วย แล้วก็พาน้องไปอาบน้ำนะครับ น้องแมวนะครับ มาอาบน้ำตัดเล็บเช็ดถูนะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้น้องด้วยนะ น้องขี้อ้อนจังเลยดูสิ โอ้ย อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวกำจัดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันครับ มาดูกันว่าน้องอาบน้ำเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ